พี่หน่อยตอบคำถามหน่อย ปัจจุบันต่างชาติออกรถไม่ต้องใช้คนไทยค้ำได้ไหมครับ
ปัจจุบันเนี้ยล่าสุดต่างชาติออกรถไม่ต้องใช้คนไทยค้ำได้ไหมได้ค่ะ อัปเดตมาเมื่อวันที่ 29 มกราที่ผ่านมาเองไฟแนนซ์เพิ่งส่งมาให้นะคะว่าพี่หน่อยตอนนี้ต่างชาติถ้าอยากจะออกรถเนี่ยไม่ต้องใช้คนไทยค้ำแล้วนะคะ เงื่อนไขเนี่ยบอกเลยว่าว้าวมากๆนะคะ เงื่อนไขแรกคือต้องอยู่เมืองไทยมาแล้ว 5 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ข้อ 2 ต้องมีเงินดาวน์ 20%และที่สำคัญค่ะเป็นที่รู้กันต้องมีใบขับขี่ด้วยแค่นั้นเองค่ะ ถ้าคุณเป็นต่างชาติถือพาสปอร์ตอยู่นะคะ อยากจะออกรถในเมืองไทยแบบไม่ต้องใช้คนไทยค้ำคุณมีเอกสารนะคะ ครบทุกอย่างทำงานหน้าที่การงานชัดเจน รับเงินเดือนเข้าบัญชีมีประกันสังคม ไม่ต้องใช้คนไทยค้ำทุกกรณี กลับมาเปิดให้พี่น้องเพื่อนบ้านอีกรอบแล้วนะคะ ใครที่กำลังเลงหา อยากจะได้รถไว้ใช้งานนะคะ ไปเที่ยวสงกรานต์ก็รีบเลยค่ะ เพราะไม่รู้ว่าจะปิดเมื่อไหร่ เดี๋ยวนี้ไฟแนนซ์เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิด แต่วันนี้เขาประกาศมาว่าเปิดเรียบร้อย อยากจะซื้อรถ นึกถึงพี่หน่อยพรทิพย์ออโต้คาร์เพราะเราทำเคสต่างชาติมาเยอะมากๆ จัดไฟแนนซ์ผ่านทุกเคสแน่นอนค่ะ ใครอยากได้รถถือพาสปอร์ตต่างชาติมาเจอกันที่พรทิพย์ออโต้คาร์ได้เลยค่ะ